ກິນໂລດ ໝາກໃດກໍໄດ້ ເຫັນເບິດເດີ. ເປັນຫວັດບໍ່? ເປັນຫວັດບໍ່? ແບບດຽວກັບໂລດກັບມິນນີ້ນີ້ ມຸມຫຼືຄືຢູ່ນັ້ນກໍໄດ້ ແກ້ມກະແຕກ ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ໝາກພຽງນະ.
ເອົ້າ ແມ່ຕູ້ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່? ແກ້ວມັງກອນ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ນີ້ໄດ້ ປ້າ ນີ້ຜ່າທາງໃນນີ້ ໃຊ້ມີດມີບໍ່ ຊິຜ່າໃຫ້ເບິ່ງ.
ເອົາໄວ້ໃສ່ເປຍນະ ເປຍນະໄວ້.
ມາບູ
ໝາກພຽງ ໝາກໂຫຼ
ໝາກແກ້ວມັງກອນ.
ກໍເຮົາປູກຫັ້ນນະ ວ່າຕາເອີຍ ອັນກົກພຽງອັນນັ້ນຄືກົກໝາກ.
ຈະລອງກິນເບິ່ງ ຈະລອງກິນເບິ່ງ ກິນແຕ່ທາງໃນມັນເດີ.
ຄືກົກໝາກນີ້ ໃບມັນຫັ້ນ.
ໂທ້ ປູນເນາະ ແກ້ງໄວລຸ້ນ ປູນ ໄວລຸ້ນຄຸ້ມຊອຍ <laughs> ຂີ່ຈັກກະຍານ ຫຼືວ່າລົດຖີບເນາະ ຕາມຊອຍໝູ່ບ້ານແຕ່ຍັງນ້ອຍ ຍູ້ກ້ານໝາກພ້າວເດັກນ້ອຍ ปื้อ ພີ່ນ້ອງ ຄັກແທ້ຕະກີ້. ນີ້ຄືກັນແຫຼະ ເພິ່ນກະຫຼິ້ນແຊວໆຢູ່ເນາະ. ທາງບ້ານທາງເຮືອນສາວຈ້ອຍນີ້ກໍ ປູ້ ປູກຜັກ ປູກໝາກຖົ່ວໝາກແຕງ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ປ່ຽນແປງໄປເບິດບາດນີ້ ເດີ່ນເຮືອນເດີ່ນຊານລາວງາມໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍິນຂ່າວວ່າມີຮ້ານຄຸ້ມຮ້ານຄ້າພ້ອມວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ເອົາ ໄຫ້ແລ້ວທາງນັ້ນ ໄຫ້ຫຍັງເດ້ທາງນັ້ນເນາະ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອນອື່ນທາງບ່າວຕ້າເອງກະຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດນຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຕ້າບ້ານເຮົາຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພຸ້ນ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ອັບ ອັບ ໂອ້ຍ ເອົາ ເຮັດ ຢັບ ພຸ້ນ <laughs> ແຂ່ງກັນແລ້ວເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາຫາສາວຈ້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກະມາເນາະ ແວະມາຫາທາງແມ່ຕູ້ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກ່ອນ ຜູ້ເຖົ້າລ້ຽງຫຼານນີ້. ໂອ້ຍ ໄຫ້ຫຍັງດຽວນີ້ຮະ? ຢາກຢູ່ບໍ່ນີ້? ຢາກຢູ່ບໍ່ນີ້? ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນຊະ ສະບາຍດີກ່ອນຊະ ສຸຈ້າກ່ອນຊະ. ເອົາຊະ ເອົາ ເປັນນີ້ໄດເຮີ້ຍ ຄືມຸມແທ້ ແກ້ມແຕກແທ້ ຮະ? ໃຫ້ແມ່ຕູ້ຜ່າໃຫ້ກິນເບິ່ງ ເປັນບໍ່?
ใช้หลานบ่อื่นไปใช้บ่ล่ะ เฮือนมาเบิ่งเฮานี่ไม่ก่อนจัง
อยู่ถึงเฮือน
เทางเฮือน
พอไว้อยู่ถึงเฮือน
กินโลดมากใดก็ได้เห็นเบิดเด้อ เป็นวัดบ่เป็นวัดบ่ แบบเดียวก็โลดก็เป็นนี่นี่มุมหรือคืออยู่นั่นก็ได้ แก้มกาแตกอันนั้นก็ได้
หมากเพียงนะ
เอ้าไม่ตู้บ่เคยกินบ่ แก้วมังกร
บ่เคยเห็น
นี่ได้ ป้านี่ผ่าทางในนี่ใช้มีดมีบ่ที่ผ่าให้เบิ่ง
เอาไว้ใส่เปรี้ยวนะเปรี้ยวเอาไว้
มาบู
หมักเพียงหมักสูง
มาแก้วมังกร
ไอ้ใช่ไงเปรี้ยวเอาไว้
ว่าเจ้าบ่เคยกินหรือบ่ บาดนี่ เคยกินบ่แล้วมาพาเบิ่งละ มาพาให้
เขาปลูกบ่นี่
ปลูกแล้วเนาะทางว่าแท้ เอาสบายดีนั่ง
ปลูกบ่ได้เอา
เบิ่ง
บ่ได้
จับให้อ้ายก่อนจับให้อ้ายก่อนเบิ่ง โอ้ยมีตู้เนาะมีตู้บ่เคยกิน
ของแนวบ่เคย
บ่เคยกิน
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นอีก มันสิยาก
เจ้าปลูกบ่
บ่เฮาซื้อเอา ชำปลูกก็ได้อยู่
มีกกมันเนาะ
แม่นเป็นเครือตู้ มันเป็นเครือ
นั่นแหละบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น เจ้าเคยกินอยู่บ่ โอ้บาดนี่ เบื่อแท้เนาะบาด นี่
ก็เฮาปลูกหั่นน่ะ บ่ตาเอ้ย อันกกเพียงอันนั้นคือ กกหมาก
จะลองกินเบิ่งจะลองกินเบิ่ง กินแต่ทางในมันเด้อ
คือกกหมาก ใบมันหั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบายสิบอกให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง จิกเอาจิกเอา นี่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 มันปอกง่ายๆนี่
กินน่ะล่ะ
นี่เอากัดเบิ่งนี่ เอาเลย เป็นอะไรหวานดีบ่ มันออกหวานๆส้มๆเนาะ
หวานบ่
โอ้ใครเข้ามากินมันกลัวไปเลย มันจะออกหวานๆส้มๆอันนี้มันสิมีวิตามินเด้ ผู้ใดขับถ่ายยากเนาะกินลงไปขับถ่าย สะดวกสบาย คักโย ไหน แล้วเข้าแล้วน้ำหรือบ่ ได้จักชอบไปนี่
ได้19สอบ
โอ้ได้19สอบ
จ้าเอาเจ้าหน่อยไว้ปะ
เอาขึ้นปันกินผู้ยังอยู่ ได้19สอบ
19
โอ้ยทำสิกิน ผู้เดียว
โอ้
เอาหลานก็ได้น้อยนึงเขากินบ่เปลืองดอก
อันนี้น้องชายเฮือนลองนั่น
เฮ้ยเพิ่นกินหน่อยนึงเพิ่นกินบ่หลาย
อยู่เพ
เพิ่นกินหน่อยเดียว
เฮาเฮ็ดทันมันบ่มันสิเฮ็ดถอย ค่อยเว้ามัน
เออ
เอากินแห้งคนนี้
เออ
แห้งหมดเด้อยังแต่กระดูกระยา
อ่า จังไดอ่ะ
ค่อยกินแห้งเจ้าหันคือว่านี่เจ้ากินแห้งค่อย
น้องเว้าเนาะให้เพิ่นกินนำมาแหล้ว
อะไรเจ็บแอวแน่ได้เอาลานแน่ก็ไปมัดเข่า
ผู้เฮ็ดเป็นท้องใสผู้เฮ็ด
มัดเขาก็ค่อยนี่
อ่า
แก มาเฮือนก็ค่อยนี่
เออ บัดผู้กินไปเขาอ่ะฉันเอ้ย
มากินเรื่อยๆแห้งจนหมดเด้อก็ไปฉีดหันนั้นยังแต่กระดูกมัน
อืม เออน้องบ่น้องชายบ่
น้องชายเฮือนนี่นะ
เอออย่าเด้น้องชายเนาะ
อายตัวนี้
เออ ให้ดอกน้องกัน
มึงก็เด็กไปเอาได้เลย
เออให้กันกับบ่วิดกันดอกทำนองนะ
มัดค่อยเว้ามันบอกคนชื่ออยู่กับขานอะไร
เว้ากันเออพี่น้องเด้เฮ็ดได้ฉันไปได้มักทั่วเฮาน่ะเป็นแล้วบ่
ไปหันกับ ไปเอาล่ะพอได้กินอยู่ดอก
เออเนาะ
เขาบอกใช่เด้บ่ตาไปเห็นมาเอามักถั่วดิ
เฮามาอยู่พุ่นน่ะบ่เห็นเจ้า อีหลีเฮามาอยู่
มาก็น้าคอยบอกเลยเด้คันไปเห็นคอยก็เอาลูก้เอ้ยไปสิหาย
โอ เข้าไปเอามือจ่องเฮ็ดได้
เอาโลด
ไปลักไปเล็มของผู้อื่นมือจ่อง
ไปก็สิหายเห็น เอากินโลดเห็นแม่นี่อยู่กับ ชวนเราไปเอาโลด
เออบ่ยากดอก
พอได้กินอยู่ดอก
จังไดพอโทรมาลิ้นอยู่บ่
บ่เห็น
แม่ได้ฉัน แม่ได้โทรมาอยู่บ่
แม่โทรเรื่อยแม่
เออแม่โทรเรื่อยอยู่เนาะ
ตอนแรงแล้วก็โทรตอนแรงแล้วก็โทร
เอ อแม่สิขึ้นมาเยี่ยมอยู่บ่สงกรานต์นี่ฮะ
อย่ากินนมแม่เอ้ยกินนม
อืมเฮ้ยยังบ่ป้าดู ยังกินนมอยู่เอ
ปะแล้วนี่ไกลจากปะแล้วนมมัน
อ
อย่ากินขนม
อยากกินขนม
แม่เอ้ยอย่ากินขนมก็ไปเอาในใช้เงินชื่อลูกเห็นเขามาขายก็ใช้รถ
อู้ขี้มูกเต็มอยู่ สาวจอยเด้สาวจอยเราชื่อเราขายบ่สาวจอย
จากเด้
เอาคือได้ยินข่าวว่าเปิดห้าง เอออิ่มแล้วไว้กินอีกเด้อบ่ลิ้นเด้อ ให้ดอกว่าฟังความอยู่ เนาะ เออว่าฟังความอยู่
เห็นเขามาขายแล้วก็ได้ใช้แล้ว
เออ
จะกิน
เอ
กูมาที่ใช้ลูกก็บ่มีเงินพอเก็บเขาว่า
บ่เออ
อยากซื้อยาก็ยังบ่มีเขาว่า จะไปถามนั่นนั่นไหมก็ไป
อืม
บ่ได้ไว้แม่เอ้ยให้ในเงิน โอ้ ไว้เอ้ยมาขายค่อยเด้อ
<laughs>
พอได้ซื้อขนม
เออ
ได้พอนั้น
อยากได้เงินยากเราไปปิดมาครัวขายให้ไปเดี๋ยวซื้อซอยเราไป
อู้ย กินเห็นมันพอลูกเอ้ยคนนั้นมาขอเอา
<laughs> มีอยู่เมื่อเช้านี่ก็ซื้อ2กำพี่น้องเนาะขึ้นไปเฮือนน้องสายฟ้ามันก็ซื้อ2กำ เฒ่าแม่แล้วก็ปลูกอยู่นำสวนมันนั่นก็พอได้เล็มอยู่ พอได้เล็มได้กินอยู่
ก็ว่าเอาเด้อไผอยากมาเอาเด้อก็ว่า
ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันนั่นแหละ
เห็นค่อยก็ยากก็ว่า ค่อยไปมื้อหน้า
โยเนาะบ่เห็นผู้เจ้าของก็บ่กล้าแล้วแบบ มาหลุดจักแม่นผู้ช่างเนาะมาแล้วมีแต่แนวอยากน่ากิน
กิน มันเป็นกะทิหมูข่อยเห็น พระอยากเอา
กันให้ก็ให้แม่แหละฝากเงินมาให้เด้อ ให้แม่ฝากเงินมาให้ซื้อกินนมเด้อ ฝากอยู่บ่ฝากเท่าใดแหละ
ผักแต่หึงพุ่นแต่ห้องดำหน้าพุ่นตามไปนี่
ฝากแต่เฮิงแหละ โย ของสิ้นเดือนฝากเท่านึง
ตามไปนี่เลย ชามัน
ไม่
อย่ามัน
<laughs> อาบน้ำอยู่บ่อาบน้ำอยู่บ่
อย่ามัน ไม่ได้อาบ
เอ้ยหนาวเดี๋ยวฉัน
แต่ฝนตกในไม่ได้อาบเลยแต่ฝน
ลงมาเล่นตารางก่อนมา ระวังมันแตกใส่มือได้
มันบ่ได้ถึง
นี่มันสิแตกใส่มือนี่ตื้มนี่
แล้วเนี่ยไม่มาไว้ปังเนี่ยแซมนึง
<laughs>
กินน้ำปังละล่ะ
กินนมปอง คือกันนั่นแหละอันนี้ก็เบิดแล้ว
คอยบ่ให้มันกิน
นี่ก็กินนมผมโปรโมทบ่ช่างบ่ต้าก็อ่านบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินนั่น
มาแรงนี่แม่เพิ่นก็ว่าซื้อมาให้ในเด้อว่าซั่น
แมลงแล้วก็ปังหนึ่งแล้วก็แล้วแจ้งเลย บ่ได้ให้เนาะ
เบิดเดือนหนึงประมาณ6แพ็คพี่น้องเนาะนมนั่นเดือนหนึงต่อ6แพ็ค
อ่ะไปละไป จะมันเลย
แพ็คหนึงต่อ 250,000 ป้าเด้อเนาะ ก็ถือว่า
เอาไว้จัดไอ้ชายมาไว้
หนักหน่วงอยู่เนาะ
ปะไอ้จอนนี่
กว่าพุ่นละ2 ปี 3 ปี 3 ปีจังเอาออกนะ3 ปี
อันนี้ 2 ปี
2 ปีก็เริ่มเลยได้เริ่มจางๆเลยได้เห็นบ่
นี่ก็มันหามันกินกินหามันกินไปเล่นแต่ก็แล้วเลย
ยังเพิ่นอยากอีกบ่เพิ่นบ่อิ่มบ่เฮ็ดได้ฮะ
ไปเลยไปเล่น
อยากไปลิ้นโอ้
ไปเล่นน้ำมูเลย
อยากไปลิ้น
ไอ้ชายไปเจ้านั่งเนี่ย ไว้เลยไอ้ต่อแข่งยังไงเราต่อเฮ้ย
โอ้จะแก้ชงโอ้ยทำแก้ชงแล้วไปลิ้นทางอื่นเด้จะแก้ชงโอ้ยอายเพิ่นได้
แม่
แม่เอ้ย
đâu bao vậy làไอ้ชายกระป๋องที่ไหนกล่องนมเม
หากระป๋องนมไป
เราต่อฮันนี่
เดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาน้ำเอื้อยค่ะ ได้กินนมไป
โอ้ยฉัน
หาเอาบาดนี่เบ้าหยังบาดนี่เบ้าบ่จักซ้ำ
มันว่า ปอนลงอาจารย์รู้นมกี่นักกระป๋องนมมัน
อันนี้บ่นมบ่นี่นมบ่นี่
ยังคือเขา ไอ้กระป๋องก็ตัวดูดดิ
ไอ้ตัวดูดบาดนี่
หัวไม่หัน
เอาหยังตัวดูดบาดเดี๋ยวมาใช้อยู่ใช้ โอ้ยเนาะจักว่าสั่งกันบาดนี่ เปาะอยู่ในเปาะอยู่ดูดยังอยู่ บ่จักแล้วบ่ตา
มาแขะมาแขะมา
บังฮงยังบ่สุกอยู่บังฮงนี่
มือเอาไว้ก็กินเปลือกเยอะ
ไปขึ้นมาหาเบิ่ง
เปลือกยาเปล่าเนี่ย
เด้เพิ่นยาดื้อเลย
เอาละเอา
โอ้ยพี่นมอยู่ตารางพี่ เด้แม่ตู้ทอกใส่ให้ละหั่น
ใช้ตะ
เบิดมือหนึ่งจักป๋องตุ หึ เบิดมือหนึ่งจักป๋อง
บ่หมด
บ่เบิดบ่มือละป๋อง นี่อยากแล้วให้กินได้ไหม
ให้ตีเด้อไว้ให้ตีเด้อไว้
อยากได้ให้
ไอ้ดาวไอ้แช่งมึงจะบดดาวได้ปะไดเลย เอาน้ำมาลงนะ
โอ้ นม
แต่เพิ่นเอามาให้มานานทันแล้วก็ยังบ่หมดอยู่
โอ้นม โอ้นมป่องอันนี้บ่ โอ้นมเล็กแต่สอกแต่ซอยดิบ่ได้คอยซื้อ
ไอ้แช่งดาวอยู่ไหน
เนาะ
ก็ยังคงอยู่
กินนมมันกามะลิพี่น้องเอ้ย
กะไปลี
กินนมกามะลิ แต่ว่ากินนมนี่จักยังเป็นหวัดมันหวานแฮง
คอยให้มันกินโด
บ่ให้กินดุแล้วก็บ่ให้กินหวานแฮงเนาะ บ่ให้กินดุ
แล้วดาวมาใช่ไง
ใช้น้ำได้มาบ่าวสิให้เอาบัดนี้ โอ้ยแม่ตู้ส่งให้ละบัดนี้โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดหวานแฮงเด้อ เฮ็ดหวานแฮงจักหน่อยจักหน่อยเป็นหวัดเด้อ มันหนาวแล้วขี้มูกออกรถเด็กน้อยฮะ อ้าวโอ้
กิน
ยบาดนี้โอ้ยเก่งอีหลีบาดนี้ นอนกินแล้วว่า
บ่หมดเด้
นอน ฮะบ่เบิดบ่นี่ นอนกิน มันเรือยกนั่งกินกันยกเป็นอยู่บ่ล่ะ
มามามา
นอนลงนอนลง
นอนไปนี่นอนนี่ นอนเหรอ
ใช้เจ็บหัวดอก
นอน
ใช้บัดนี้เอาจังหวะได้บัด
นอนลงนอน
เบิ่งเฮ็ดให้เอาอุ้ยเบิ่ง
นอน นอนลง
นอนลงนี่บัดนี้หมุนมอนนี่เฮ้ย
นอนเหรอ
หมุนมองไป
นอน อ่ะตุบตุบตุบตุ้ม
เอ๊บ โอ้ย
ไปกินแล้วก็แล้วนอนเลยนั่น
นี่แหละ เด็กน้อย นั่นก็แอบให้นั่นก็ได้บ่ได้ใจให้ เป็นช่วงได้พี่น้องเนาะคือกัน
นอนกลางคืนสบาย
บ่ได้แอบบ่นี่โอ้ยอันนั้นนี่
นอนไผ่นอนมัน
ประมาณ รับกะคักในฮอดบ่20นาทีง่อยให้
นอนรับค่อยก็นอน ทางค่อยเราก็นอนเปรี้ยวเรา
ง่อยให้โอ
บ่ได้ให้
้ย
มันโคมันหู้
เป้าบอนเบิดกับมือละ5เทื่อนะกินนมนะ5กระป๋อง คือว่าและผู้นั้นบัดหาปีปลายผู้นี้บัด 2ปีแล้วเด้
ค่อยให้มัน ปะนม ให้มันกิน
อันนั้นก็ว่ากันเว้ากันก็ประมาณ ให้มันฮอด2ปีสิเข้า3ปีก็เริ่มแล้วยังให้ยาแล้ว แล้วก็เพิ่นเฟิร์สก็คือกันพี่น้องเนาะ ปีหน้าก็เริ่มอยากจางๆออกแล้ว เพราะว่าให้เพิ่นเว้าเป็นนะว่าแล้วก็ได้ สมมุติว่าอยาก
โดดาวโดบ่ไว้บอกเปล่าน่ะมาฮะ
เนาะ หรือว่าอยาก
โอ้
ทายนักทายเบา
โหเปล่าเฮียนี่นู่
ไม่ยัง
ดีไหมที่ไหนดีไหม
อยากทายนักทายเบาก็ยังว่าเฮาเว้าเป็นนี่นะมันเว้าเป็นโอ้แม่อยาก ทายเบาซั่นซี่นะ
แม่ แม่ แม่
นั่นยังเว้าบ่เป็นนั่นเป็นตะกาอย่างเดียวนั่น ใหญ่ก่อนจังหน่อย
ยังมาเป็นเอิ้นแต่แม่
แต่แก้มนี่โอ้ยเว้าแล้วแตกไปซี่แหละแก้มนี่
<laughs> แม่
จะสิเอาใจหัน
แม่บ่ได้อาบน้ำอยู่เลยบ่ยายบ่ได้อาบได้ ແຕ່ໄປເຖົ້າມັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອາບ.
ບໍ່ໄດ້ອາບບໍ່ຈັກ
ບໍ່.
ໂອ້ຍເນາະ.
ໜາວລູກເອີຍ.
ຊັ້ນແລ້ວຈັ່ງບໍ່ມີເຮືອນຜູ້ບ່າວນຳໝູ່.
ໜາວເລີຍ ເຮັດພຽງຜູ້ບ່າວບໍ່.
ໂອ້ ເພິ່ນເວົ້າເນາະ ຍາມໜາວກໍຫາຜູ້ນອນຊ້ອນນອນຫຍັງລະບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳມັນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ອາບມັນເດ້.
ບໍ່ໄດ້ອາບ.
ເຮັດໄດ້ ຊ່ອຍນ້ຳມັນລະ ຢາໄດ້ຊ່ອຍ ໄດ້ຊ່ອຍກໍມັນຫຼິ້ນນະ ກະເດັນ.
<laughs>
ເປັນຄົນໃດບໍ່ດີມັນລະ.
ມັນຍັງເຂົ້າລົດກໍຫັກບໍ່? ຮະ? ເຂົ້າລົດຫັກແຫຼະ. ຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ນະ? ຂີ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ມັນຫັກ.
ຂີ່ໄດ້ພຽງ
ເຂົ້າລົດມັນຫັກບໍ່?
ມັນຫັກກໍ
ຂີ່ໄດ້ບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຫົວມັນ. ບໍ່ໄດ້ແປງມັນ ບໍ່ມີເງິນ. ເອົາເດີ.
ໃສບັກຖົ່ວນະ? ໄປເບິ່ງອີດອກຊັ້ນເນາະ. ໃສ ໄປເບິ່ງດູບັກຖົ່ວເບິ່ງຊັ້ນ. ໃສແປງໃດ? ໂອ້ຍເນາະ ເອັງຄຸມມາໄປເອົານະ ໄປເອົານາຢູ່. ເອີຍ ໝາແມ່ລູກອ່ອນບໍ່ຫະ? ໃຫ້ແມ່ນໂຕໃດ ແມ່ນບໍ່ກັດບໍ່? ໂອ້ຍ ຈະໄປຈັບມັນຫຼາຍ ມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ຫັ້ນ. ລະວັງເດ້ແມວແມ່ ແມ່ລູກອ່ອນມັນບໍ່ດື້ກໍມັນຫວງແມ່ມັນເນາະ ມັນຫວງລູກມັນເວີຍ. ງັບໃສ່ແຂ້ງນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ແຮງລະ. ອ້າຍ ຄືຫ່ຽວບໍ່ແລ້ວບັກຖົ່ວກະ. ບັກຖົ່ວແຫຼ້ເນາະ. ໂອ້ ມັນເປັນບັກຖົ່ວແຫຼ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເດ້ ນີ້ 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 ຍັງຈົມຢູ່. ມັນເບິດຜົນແລ້ວ ມັນວ່າມັນກະຊີດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຕຳນະນົວເດ້ ເພາະຖ້າວ່ານົວກວ່າໝາກຖົ່ວອັນນີ້ເຮົາ ວ່າໃນມັນຫຼາຍ ມັນນົວນຳໃນນະ ບໍ່ຕາວ່າ. ຊອຍໃສ່ສຸບເທົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດໂທ້ ແຊບມາແລ້ວ. ພໍ່ທອງໃສເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂທມາຫຼິ້ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໂທມາຊ້ຳ. ອ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ໂທຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ເຫັນຢູ່ເພິ່ນໂພສຮູບໂພສຫຍັງລົງຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໂທຫຼິ້ນນຳ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ. ເອີຍ ພໍໄດ້ຕຳກິນກັບຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ມະແລງພີ່ນ້ອງເນາະ.
โอ้ พันข้าวก็มีเนาะ นี่มีพันถั่วแหล่ ไป พอแล้วล่ะ หลายแล้วนี่ก็ได้ ส่ำสิกินละ หลายก็กินบ่เบิด มันก็เหี่ยว มันเหี่ยว มันแก่ไปเลย ใช่แหละ มีถุงยางอยู่บ่ อึ๊บ เอ้ย เออ พู้น กี้ว่าผู้ใดเอิ้น โอ้ย เพิ่นหาถุงยางให้ อ่ะ กำหนึ่งพี่น้องเนาะ
พอแล้วบ่ บ่ตา
พอแล้ว พอแล้ว ใช่แล้ว ส่ำสิกินแล้วนี่ก็ได้ ส่ำสิกินละ เอา ขอบใจหลายๆ ตำดุอยู่บ่ เจ้ากะตำดุอยู่บ่
ยัง
กินดุอยู่บ่
เอา เปิดสมนลูกเอ้ย
เปิด โอ้ เป็นจั่งใดคือเปิด
กินคู่มื้อคู่เว็น บ่เปิดเจ้าอะ
นี่เว้าดังหลายหลานหลับแล้ว
นอนเลย
หลับง่ายแท้ตู่บ่
มันอยากนอน
ตาย น้องมินนี่ได้ครึ่งหนึ่งแค่นี้ก็ดีเลยนี่ ลูกเฮาน่ะให้ลูกเฮานะ เออ
อยากนอนแล้วก็แล้วเนาะ
เออ ตายเนาะพี่น้อง
กินข้าวจกเจ้า จกกิน จกกิน
เออ ดีดอกก็กินเลย
บ่ได้กินฮะ บ่มีหยัง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าเทวดาซอยเลี้ยง
เมื่อวานนี่แม่มันกินเพียงบ่นาง จกข้าวในเต็บเพิ่น นี่ นี่แม่เอ้ย เออ กินข้าวดอกบ่ อื้อ
เออ
มันยังกินบ่นาง อื้อ
เออ แซ่บเสย นอนกินโกนก็
มีเพียงเข้าไป จะมีเงินเข้าไป คันมีเงินใครก็ได้ซื้อในตลาดเพิ่น จะมากินอันนี้บ่มีเงินพอเก็บ
เอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้แก้วมังกรมาต้อนพี่น้อง นมบ่ได้ซ้ำมื้อนี้ มื้อหน้าก่อนพี่น้องเนาะ
จกกินมันยากนะ
บาปโย แม่นอยู่ดอก แม่ไปหาเงินก็พอได้ซ้ำนั่นแหละ เพิ่นก็เพื่อสิสิ้นเดือน เสียค่าห้องค่าหยัง สรุปได้เดือนหนึ่งเท่าใดก็ถามอยู่บ่ เงินดำเงินเดือน
ไผ
สาวพลนั่น
เออ
ได้เดือนหนึ่งเท่าใดวะ
ไผสิจัก บ่ได้ถาม
เอ้า เขา เป็นลูกเป็นเต้ากันได้คือบ่ถาม
บ่ได้ถามได้ลูก อยู่ไผอยู่มัน
โอ้ย ถามแหละ บ่ได้ถาม ได้เงินเดือนเท่าใดเนาะ ว่าซั่นเนาะ เออ ถามแน่ พอมีแฮงชื่นใจเว้ย
ก็ว่ามาแน่ เอามาแน่ เงินนั่นก็อยากซื้อยาเขียวนี่ โอ้ย หมดแล้วแม่เอ้ย
เออ
โอ้ย ตายดอก อันนี้หมดแล้ว หมดเช็ดเปียง เอาซื้อกินนี่แหละ เดี๋ยวทางลูกว่า โอ้ แม่ได้กินชิ้น จะกินยังบ่ไหว จ้ำแจ่วแม่
ຈັ່ງໃດເນາະ.
ເບິ່ງແລ້ວນີ້ແຈ່ວໃນກ້ອງ.
ເວົ້າໄດ້ ໄຄແນ່ແຕ່ງ່າຍ ໄຄແນ່ແຕ່ງ່າຍ ບໍ່ແອບບໍ່ຫຍັງ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນນົມກິນຫຍັງເລີຍ ນອນຫຼັບສະບາຍໄປ. ໄປ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນເບິ່ງ.
ຕາຍແລ້ວນີ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ເຂົາຍັງອົດໄດ້ເດ້.
ອໍ ໃຜຈົດຫຍັງໃສ່ເດ້ນີ້ເນາະ ເລກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັກ 7 ອີກພຸ້ນເນາະ.
ຄ້ຽວໝາກເລີຍເດ້.
ເອົ້າ ພໍໄດ້ເງິນຊື້ຄ້ຽວໝາກຫັ້ນເດີ. ໂດຍ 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 ໄປ ເຮົາກັບປ້າເດີ ມາເຮືອນສາວຈອຍກະແວະມາສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີ ຖາມຂ່າວ ຖາມຂ່າວ. ຖ້າມາແວະອີກດອກ.
ໝາກເດ້ ກໍໄປໝາກຖົ່ວຕອນນັ້ນເດ້ ກໍໄປເປີ
ເອີຍ ນີ້ເດ້ ໄດ້ຕອນນີ້ເດ້ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ຕອນເນີ້ຍເນາະ. ຄຳຊິກິນແລ້ວນີ້ກໍຕາດູນ. ໄປຫາເມືອກ່ອນ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ຫຼັບແລ້ວເນາະ ກົດຢູ່ຊ່ອຍ ຄັກອີ່ຫຼີ ມຸມໃຫ້ກົວແມວ ເດັກນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ມູກຍ້ອຍແລ້ວ ລູກບໍ່ຕ້າກະແກ້ມແຕກທຶກໆແຫຼະ ແຕ່ລະມື້ນັ້ນ ມີແຕ່ແມ່ເຖົ້າແຫຼະ ເຈັບປະສາດນຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດື້ຄັກດື້ແນ່ ແລ່ນພະວົມຫຳພະວົມນີ້ ໜາວໆຊີ້ກະຫຼິ້ນນ້ຳ ໂອ້ຍ ປຽກເປຍລະ ເຂົ້າບໍ່ມີກິນ ມີແຕ່ຫຼິ້ນຢ່າງດຽວ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.